สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยันทำตามหน้าที่จำเป็นต้องใช้ความรุนแรงบ้างสืบเนื่องจากกรณีที่กลุ่มผู้ชุมนุมนัดหมายรวมตัวกันอย่างต่อเนื่องเพื่อขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนื่องด้วยบริหารจัดการเกี่ยวกับโรคระบาดโควิด -19 ที่ล้มเหลวจนทำให้มีผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตจำนวนมากในแต่ละวันซึ่งแม้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมจะนัดรวมตัวประท้วงกันอย่างยาวนานและต่อเนื่องแต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าพลเอกประยุทธ์จะลาออกแต่อย่างใดเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้านพลตำรวจตรีปิยะ ต๊ะวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้แถลงการนัดหมายชุมนุมในม็อบ7 กันยาวันนี้ของ4กลุ่มได้แก่กลุ่มรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยนำโดยนายนันทพงษ์ปานมากมีการนัดหมายเวลา 10 นาฬิกาณทำเนียบรัฐบาลประตูหนึ่งถัดมาเป็นกลุ่มของนายณัฐวุฒิสายเกลือแกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.นัดรวมตัวเวลา 16 นาฬิกาจัดกิจกรรมคาร์ม็อบบริเวณแยกราชประสงค์เพื่อเคลื่อนไปยังแยกอโศกด้านกลุ่มทะลุฟ้าได้จัดชุมนุมกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนัดหมายเวลา 16 นาฬิกาและกลุ่มทะลุแก๊สบริเวณสามแยกดินแดงซึ่งรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลขอเตือนว่ากรุงเทพมหานครประกาศเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดโดยการกระทำดังกล่าวถือมีความผิดฐานฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินพร้อมทั้งพรบควบคุมโรคติดต่อและความผิดอื่นๆที่เกี่ยวข้องโดยกองบัญชาการตำรวจนครบาลมีการจัดเตรียมกำลังเจ้าหน้าที่เพื่ออำนวยความสะดวกและรักษาความสงบการจราจรให้แก่ประชาชนส่วนการชุมนุมม็อบ 6 กันยากลุ่มของนายณัฐวุฒิบริเวณแยกอโศกไม่มีความรุนแรงแต่อย่างใดแต่เจ้าหน้าที่จับกุมรถเครื่องเสียง1คันพร้อมผู้ต้องหาอีก3คนและกลุ่มทะลุแก๊สมีการละเมิดกฎหมายปิดการจราจรทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนรวมถึงขว้างปาสิ่งของลูกแก้วระเบิดแสวงเครื่องไปบอมระเบิดเพลิงพลุเพลิงพลุไฟใส่สถานที่ราชการและเอกชนอีกทั้งยังมีการจุดเพลิงวางเพลิงเผาทรัพย์ในหลายๆจุดรอบสามเหลี่ยมดินแดงโดยเฉพาะตู้ควบคุมวงจรไฟฟ้าของอุโมงค์ลอดใต้สามเหลี่ยมดินแดงประกอบด้วยระบบควบคุมไฟฟ้าแสงสว่างพัดลมระบายอากาศระบบระบายน้ำและวัดระดับน้ำและระบบกล้องวงจรปิดภายในอุโมงค์จนได้รับความเสียหายทั้งหมดก่อให้เกิดอันตรายกับประชาชนที่ต้องสัญจรอุโมงค์ดังกล่าวซึ่งช่วงที่มีฝนตกหนักอาจทำให้เกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตได้โดยขณะนี้สำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครอยู่ระหว่างตรวจสอบความเสียหายและเตรียมแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุซึ่งความรุนแรงเหล่านี้ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องมีการบังคับใช้กฎหมายเนื่องจากกลุ่มเหล่านี้ไม่ใช่ผู้ชุมนุมทางการเมืองแต่อย่างใดเป็นผู้ก่อความวุ่นวายและเป็นบุคคลอันตรายต่อประชาชน โดยก่อนหน้าเจ้าหน้าที่ได้มีการแจ้งเตือนให้หยุดการกระทำดังกล่าวเป็นระยะระยะ แต่กลุ่มผู้ที่ก่อเหตุไม่หยุดกระทำเจ้าหน้าที่จึงเข้าไปปฏิบัติตามยุทธวิธี กระทั่งสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ 18 ราย พบเป็นเยาวชน 9 ราย พร้อมตรวจยึดรถจักรยานยนต์ 30 คัน โดยผู้ต้องหาที่เป็นเยาวชนเจ้าหน้าที่จะมีการเรียกผู้ปกครอง หากปล่อยปละละเลย ก็จะถูกดำเนินคดีฐานฝ่าฝืนพรบคุ้มครองเด็ก ยืนยันการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ดำเนินการตามกฎหมายและตามมาตรฐานสากล พร้อมฝากเตือนประชาชนที่จำเป็นต้องสัญจรในบริเวณดังกล่าว ขอให้เลี่ยงเส้นทางในห้วงเวลานั้น เนื่องจากอาจจะเกิดอันตรายได้ อีกทั้งเจ้าหน้าที่ไม่สามารถแยกว่าผู้ใดเป็นผู้ใด ส่วนกรณีที่มีการเผยแพร่ข่าวทางสื่อสังคมออนไลน์ โดยระบุว่าเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนขับขี่รถจักรยานยนต์ชนประชาชน มีการถีบทำให้รถล้มใช้กระบองตีจนศีรษะเปิด ยืนยันว่าเป็นการนำภาพอุบัติเหตุของรถจักรยานยนต์ในอดีตมาเผยแพร่ทำให้สังคมเกิดความเข้าใจผิด โดยทางกองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี อยู่ระหว่างการสืบสวน 4 บัญชีที่นำเข้าข่าวปลอมดังกล่าวว่าเป็นบัญชีของบุคคลใด และเกี่ยวข้องกับการเมืองหรือไม่ หากพบพยานหลักฐานก็จะดำเนินคดีตามพรบคอมพิวเตอร์ต่อไปท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณครับ